สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอบคุณที่เข้าไปกดไลค์ในภาพบน YouTube ชุมชนที่มีชื่อว่าขอให้เป็นเดือนสุดท้ายที่ทั้งโสดทั้งดอย เป็นกำลังใจให้กับคนโสดทุกคนเลยนะครับ มาพูดถึงบรรยากาศบนตลาด Crypto เคอเรนซีในวันนี้ต้องยอมรับว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนๆ พูดแบบตรงๆไม่กักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิกฤตรัสเซียยูเครน หรือถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือวิกฤตรัสเซียสหรัฐอเมริกาเนี่ย มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าในเรื่องของ ทูตานุทูตของทั้งสองประเทศเนี่ย ตอนนี้ถูกดึงตัวกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้น มันจะไม่มีการเจรจาในระดับ ล่างหรือระดับกลางแล้ว มันจะเป็นระหว่างสองประธานาธิบดีจะต้องคุยกันให้ลงตัว ส่วนที่ผมไปอ่านตามกระทู้ข่าวบนโลกโซเชียลมีเดียทั้งของไทยและของเทศเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลกเลยนะครับ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศมองไปในทางเดียวกันว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ทางรัสเซียเนี่ยจับไตสหรัฐอเมริกาได้ เขารู้ว่าสหรัฐอเมริกาบลัฟอยู่ ทั้งนี้ในเชิงปฏิบัตินะครับ อย่างที่เรียน เหล่าทูตออกมาแล้ว และราคาน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้น ท่ามกลางวิกฤต supply chain ซึ่ง มันก็เป็นปัญหาอยู่แล้วหลังจากที่ pandemic เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูให้ดีเพื่อนๆ ในเชิงความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ แต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยมันมีผลกระทบเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดแล้ว จับตามองกันต่อไปว่าทางรัสเซียอย่าให้มีเหตุตูมตามขึ้นมาเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้ตลาดหุ้นหัวทิ่มได้นะครับ และตลาด Crypto เคอเรนซีก็อาจจะตามเข้าช่วงหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการประชุมเฟดตรงนี้ผมเป็นห่วงนิดนึง มันจะเกิดขึ้น สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลาสหรัฐอเมริกาหรือประมาณดึกๆคืนนี้เนี่ยนะฮะ ตีหนึ่งตีสองเวลาไทยน่าจะมีข่าวแลบออกมาแล้ว เพราะว่ามันเป็นการประชุมแบบฉุกเฉินนะฮะ emergency meeting ท่ามกลาง inflation rate ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าถ้ามันมีการประชุมฉุกเฉินเนี่ย เพื่อนๆ ผมมองว่าถ้าผมเป็นหนึ่งในองค์ประชุมเนี่ยนะ เรียกผมไปประชุมแล้วบอกไม่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ผมคงงงว่าทำไมไม่ไลน์มา ถ้าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นให้เตรียมใจไว้เลยนะครับว่ามันอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ย ตัวเลขที่มีคนพูดถึงมากที่สุด นักวิชาการที่ไปออกตาม Bloomberg Fox News ซี เอ็น เอ็น นะครับ ช่อง Finance ต่างๆเนี่ย พูดไปถึงตัวเลข ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจับตามองให้ดีนะครับ อาจจะมีการ ปรับ อัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ความไม่แน่นอนบนตลาดเนี่ยต้องยอมรับว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยเพื่อนๆ คือผมเข้าใจนะฮะ ตลาดการลงทุนกับความไม่แน่นอนเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะครับ ไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรอยู่แล้ว แต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมันยกระดับความไม่แน่นอนสูงขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่จะใส่เงินเข้าไปในตลาดเนี่ยระวังกันนิดนึงนะเพื่อนๆ เอาล่ะมาพูดถึง งานซูเปอร์โบว์นิดนึงนะครับ ซูเปอร์โบว์ที่ จบสิ้นลงไปเนี่ยนะฮะ มันมีค่าโฆษณานะเพื่อนๆ ต่อ สามสิบ วินาทีเนี่ย เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทไทย และโฆษณาในเรื่องของ Crypto เคอเรนซีที่มีคนพูดถึงมากที่สุดก็คือ Exchange เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ มีการโหวตถึงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีคนชอบโฆษณา Exchange เอฟ ที เอ็กซ์ มากๆ แล้วก็ในเรื่องของ Coinbase ก็เป็นอันดับสองนะครับ หลังจากที่ Coinbase โฆษณาใน Super Bowl เสร็จอีกไม่นานเนี่ย เว็บเขาล่มเลยเพื่อนๆ ใครที่โดนผลกระทบจาก เอ่อ Exchange Coinbase เว็บล่มนะครับ คอมเมนต์เข้ามาว่าทุกอย่างปกติเรียบร้อยยัง ในเรื่องของ Super Bowl เนี่ยผมมองว่า ถึงแม้ว่าตลาดมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่อย่าไปรู้สึกว่า เอ๊ะทำไม Super Bowl เกิดขึ้นแล้วตลาดมันไม่เขียวขจีนะฮะ ผมมองว่ามันเป็นการเสริมใยเหล็กให้กับให้กับวงการ Crypto เคอเรนซีและ คนที่ยังไม่เข้ามาลงทุนในตลาดเนี่ย ผมว่าเขาเห็นแล้วแหละว่ามันมีการยอมรับมากขึ้น เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งแบบตัดพ้อนะฮะว่า เอ๊ะทำไมนึกว่า Super Bowl เกิดขึ้นแล้วมันจะเขียวขจีนะเพื่อนๆ อนาคตผมเชื่อว่ายังไงเม็ดเงินจะต้องเข้ามาอย่างมหาศาลนะครับ คิดเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ มุมมองส่วนตัวของผม มาดูในเรื่องของ Metaverse กับ เอ็น เอฟ ที นิดหนึ่ง University ในเกาหลีใต้นะครับ หลาย University ตอนนี้เขามีการทดสอบในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที และ Metaverse ในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยเขามีการทดสอบกันในลักษณะของการให้ใบประกาศนียบัตรเป็น เอ็น เอฟ ที โดยที่แน่นอนนะครับ เราสามารถเช็คได้บนบล็อกเชนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงว่าใบประกาศนี้เป็นของจริงหรือของปลอม แล้วก็การสมัครงานการอะไรอย่างเงี้ยมัน make sense มากๆเพื่อนๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พิธีรับใบประกาศนียบัตรบนโลก Metaverse ที่เขากำลังมีการพัฒนา ซึ่งพอผมอ่านข่าวนี้เสร็จเนี่ย มันแบบถึงบางอ้อทันทีเลยเพื่อนๆ มัน make sense มากๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามานึกภาพ ในประเทศบ้านเราเนี่ยเพื่อนๆ เอาง่ายๆอ่ะ รับประกาศนียบัตรทีเนี่ย เรียกว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยนะฮะ เหนื่อยมากๆ สาวๆเนี่ยนะ ไม่ว่าจะในเรื่องของจองชุด ในเรื่องของจ้าจองช่างแต่งหน้านะ วันจริงก็ต้องลุ้นว่าช่างจะมาตรงเวลาหรือเปล่า ตื่นตีสามตีสี่มาแต่งหน้า กว่าจะมานะครับ โทรบอกญาติว่าจอดตรงไหนมายังไง พอไปถึงพิธีก็ง่วงนะฮะย่อผิดบ้างอะไรบ้าง ออกมาเสร็จมานั่งถ่ายรูปถือดอกไม้ถือตุ๊กตาหมีรับไหว้รุ่นน้อง คือผมว่ามันใช้ทรัพยากรพอสมควรนะฮะถ้ามันเกิดขึ้นบนโลก Metaverse เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมัน make sense อ่ะเพื่อนๆ ญาติเรามาได้หมดทุกคนทั่วโลกเนี่ยนะฮะ ผมว่ามันอาจจะท่ามกลางวิกฤตไอ้โรคต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะถึงแม้ว่ามันอาจจะทำให้คนห่างไกลกันเนี่ยแต่ Metaverse มันอาจจะกลับมาทำให้เราใกล้กันขึ้นมากก็ได้นะเพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้นะผมว่าเรื่องนี้เจ๋งพอสมควรนะเพื่อนๆ ต่อไปจะมาพูดถึง ในประเทศอิตาลีนะครับมันมี Exchange ที่ชื่อว่า Bitpanda นะครับหลายคนคนไทยรู้จักดีนะครับ ก็ตอนนี้เขาเข้ามาสนับสนุนทีมชาติรักบี้ในอิตาลีอย่างเป็นทางการเพื่อนๆผมถือว่าในเรื่องของการกีฬาเนี่ยวงการ Crypto เคอเรนซีเรากวาดกวาดเรียบเลยนะอเมริกันฟุตบอลฟุตบอลแล้วก็เนี่ยมารักบี้นะครับแต่ผมผมว่าชื่อ Bitpanda เนี่ยน่ารักนิดนึงนะเพื่อนๆนึกภาพว่าถ้าเกิด สมมุติว่าตลาดมันแดงๆมันเป็น bear market แล้วมีคนมาถามผมบอกพี่พี่ใช้ exchange อะไรอ่ะผมบอก Bitpanda เนี่ยนะผมอาจจะแบบไม่อยากจะตอบก็ได้เพื่อนๆคิดยังไงกับชื่อนี้นะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับจะมาพูดถึง Managing Director ของ ไอ เอ็ม เอฟ เธอเจอทัวร์ลง หลังจากที่นะครับเธอมา อภิปรายในเรื่องของ ซี บี ดี ซี นะฮะเธอบอกว่า ในเรื่องของ ซี บี ดี ซี เนี่ยนะหรือ Digital Money เนี่ย มันมีความปลอดภัยกว่า Cryptocurrency ซะอีกแถมมันยังมีค่าบริการถูกกว่า Cryptocurrency และมีความชัดเจนกว่า Cryptocurrency นอกจากนั้นแล้วเธอคิดว่า ซี บี ดี ซี เนี่ยจะมีการใช้ในวงกว้างมากกว่า Cryptocurrency เพื่อนๆเธอพูดอย่างนี้เป๊ะเลยนะฮะแน่นอนทัวร์ลงหลายคนมองว่า ผู้หญิงคนนี้ ไม่เข้าใจในเรื่องของ Cryptocurrency เลยนะครับแล้วก็อีกหลายๆคอมเมนต์ที่ผมไม่สามารถเอามาอ่านได้ในช่อง YouTube นะเพื่อนๆคิดยังไงกับมุมมองของเนี่ย Managing Director ของ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยออกมาบอกว่า ซี บี ดี ซี จะมีความชัดเจนมีความกว้างขวางมากกว่า Cryptocurrency นะฮะ เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่เรียนนะครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับบรรยากาศบนตลาดตอนนี้ก็เป็นอะไรที่จะต้องดูกันไปแบบ ชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยเพื่อนๆทั้งในเรื่องของ รัสเซียยูเครนนะครับหรือ สหรัฐอเมริกากับรัสเซียนะฮะแล้วก็ในเรื่องของเฟดนะฮะผมจะคงนอนดึกอ่ะเพื่อนๆคงจะจับตามองตรงนี้นะครับแล้วก็ รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในวันพรุ่งนี้นะครับ ใครที่ลงทุนระยะยาวก็ไม่ต้องไปเครียดนะฮะ อย่าไปเครียดมันใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ enjoy วันวาเลนไทน์ไปใช้เวลากับคู่ของคุณ ใช้เวลาครอบครัวของคุณไปนะครับ อย่ามาเสียหัวเรื่องนี้มาก มันมีอะไรมาก มันมีอะไรมากมายในชีวิตมากกว่าในเรื่องของการลงทุนนะเพื่อนๆอย่าลืมตรงนั้นนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพ ในเรื่องสุขภาพจิต และในเรื่องของการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม